จัดมาจนได้ค่ะ เครื่องดูดฝุ่น deerma เครื่องดูดฝุ่นที่ราคาไม่แรงแต่มีแรงดูดถึง หมื่นห้าพัน พี เอ เลย ตัวถังเก็บฝุ่นของเขาจะเป็นแบบใสนะคะ ความจุอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดแปด ลิตรเลยค่ะ สามารถถอดออกทำความสะอาดง่ายๆแบบนี้เลย แผ่นกรองอากาศของเขาจะเป็นแบบแผ่นกรอง สาม ชั้น กรองฝุ่นที่เล็กถึง ศูนย์จุดสาม ไมครอนได้ ด้ามต่อก็ประกอบง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ เขามีหัวแปรงมาให้ทั้งหมด สาม แบบนะคะ และสายไฟของเขายาว สี่ เมตรเลยค่ะ ลากไปได้ทั่วบ้านแน่นอน เดี๋ยวลองไปใช้งานกัน แรงดูดของเขาดีมากเลยนะ ดูดผงชิ้นใหญ่ๆได้ด้วยค่ะ หัวแปรงปรับหมุนได้ง่ายมาก หมุนเข้าตามซอกตามมุมได้สะดวกใช้งานง่ายมากเลยค่ะ แล้วเขามีน้ำหนักเบามากไม่เมื่อยเลยค่ะ ส่วนหัวแปรงแบบที่สองอ่ะดูดทรายออกหมดเกลี้ยงเลย เราว่าแรงดูดเขาดีมากเลยค่ะ ส่วนหัวแปรงแบบที่สามเหมาะกับการดูดพรมดูดขนสัตว์ได้ดีมากเลยค่ะ ดูดได้เกลี้ยงมากๆเลยค่ะ บ้านใครมีน้องหมาน้องแมวควรมีติดบ้านไว้เลย แล้วอันนี้ก็คือฝุ่นที่เราดูดมาได้เมื่อกี้เลยค่ะ ถังเก็บฝุ่นและที่กรองเนี่ยสามารถปัดล้างทำความสะอาดได้เลยนะ พิกัดเครื่องดูดฝุ่นอยู่ในตะกร้าด้านล่างเลยนะคะ